จะเป็นอย่างไรครับถ้า Revo Rocco สีเขียวเปลี่ยนเป็นหน้า GR Sport นะครับ เดี๋ยวลูกค้านะครับเชิญชมคันนี้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับก็มีการตกแต่งแบบ GR Sport นะครับคือการเปลี่ยนหน้านะครับจาก Rocco เป็น GR รถคันนี้นะครับเป็น Rocco สีเขียวราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับมีการตกแต่งหน้า GR Sport แบบนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เปลี่ยนเป็นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตว่าด้านหน้านะครับก็จะมีการใส่หน้า GR เข้าไปแต่ในส่วนของเบ้าไฟตัดหมอกนั้นยังเป็นตัว Rocco เหมือนเดิมนะครับ สังเกตว่าคันนี้นะครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชายล่างนะครับเป็นแบบ GR Sport เลยหรือเราเรียกอีกอย่างว่าการแต่งแบบ custom คือตามใจลูกค้านะครับมีการใส่คิ้วกันแมลงนะครับเพิ่มขึ้นมาในส่วนของ ฝาหน้ากระโปรงนะครับแบบนี้เลย ซึ่งหายากมากๆเลยนะครับที่จะ มีลูกค้านะครับซื้อ Revo Rocco สีเขียวแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นหน้า GR ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันก็สวยแปลกตานะครับอ่าเดี๋ยวมาดูด้านฝั่งด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะครับมีการใส่ตัวเบ้ากันรอยนะครับเป็นของ Toyota ลาย Kevlar Carbon นะครับ ใส่คิ้วกันศาสตร์นะครับลงไปนะครับแบบนี้เลย นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือ แต่งแบบง่ายๆนะครับแค่ไม่ชอบหน้า Rocco แล้วเปลี่ยนเป็นหน้า GR เท่านั้นเองนะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาทหล่อเหมือนตัวล้านสามนะครับ roll bar เดิมนะครับท้ายเดิมนะครับหน้าใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบอาการตกแต่งแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า หรือว่าจะทักมาในเพจ Toyota เป็นภาษาอังกฤษโคราชถูกใจ Toyota เป็นภาษาอังกฤษโคราชถูกใจทัก inbox มาหาเซลล์บอมได้เลยนะครับดูคันนี้เป็น guideline เพื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเป็น คันไหนแต่งแบบไหนนะครับเชิญชมฝากติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ